ผมเพิ่งมีโอกาสได้อ่านคากุระบาจิหลังจากที่ดองมันมาอย่างยาวนาน และผมก็ได้พบว่าแม่งโคตรสนุกเลยนี่หว่า และแน่นอนนะครับว่าเวลาที่ผมชอบอะไรสักอย่างเนี่ย ไม่ผมทำคลิปอวย ก็คงต้องทำข้อมูลเกี่ยวกับมัน และคลิปนี้นะครับผมจะมาอวยคากุระบาจิให้คุณเนี่ยอยากอ่านมัน แต่ก่อนจะไปเริ่มคลิปเนี่ยผมอยากให้คุณลบมีมนะครับแล้วก็คำอวย fake ๆในช่วงต้นของเรื่องที่เขาทำมาเพื่อปั่นกระแส เพื่อให้คุณเนี่ยได้เปิดใจกับมันเต็มที่ ซึ่งตัวผมเนี่ยก็จะพูดถึงข้อดีของมันใน ห้า หัวข้อหลักๆ ที่ผมคิดว่ามันน่าจะเพียงพอนะ ที่ทำให้ใครหลายๆ คนเนี่ยหลงรักเรื่องนี้ โอเค มา น่าเสียดายนะครับ ที่คลิปนี้เนี่ยไม่มีสปอนเซอร์ แต่ผมเนี่ยมีระบบสมาชิกมาฝาก โดยสมาชิกช่องของผมนะครับสามารถรับชมคลิปใหม่ได้ก่อนใคร และเนื่องจากเรานะครับเป็นช่องหลากหลายแฟนดอม ผมเนี่ยจึงเปลี่ยนจากลูกตามาเป็นโลโก้ช่องผม ที่มันเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปทุกเดือนทุกเดือน ที่สำคัญนะครับค่าสมัครถูกมากแค่เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้น โอเค ขายเท่านี้พอ มากันที่ข้อแรกเลยละกัน นั่นก็คือ world building หรือ world setting หรือ world แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องนั้นเนี่ย เรามาพูดถึงเนื้อเรื่องย่อกันก่อน โดยคากุระบาจินะครับจะเป็นเรื่องราวของโรคุฮิระจิฮิโร่นะครับลูกชายของโรคุฮิระคุนิชิเกะช่างตีดาบในตำนานที่เขาเนี่ยสร้างสิ่งที่เรียกว่าดาบอาคม ดาบที่มีพลังอาคมอัดแน่นอยู่ในนั้น และทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเอาชนะสงครามเซเท สงครามที่ญี่ปุ่นเนี่ยโดนลุกราน ซึ่งด้วยพลังของดาบอาคมนะครับจึงทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยขับไล่ศัตรูไปได้ และตัวคุนิชิเกะที่เป็นคนตีดาบเนี่ยก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษ ซึ่งดาบอาคมของเขานะครับก็จะตีแต่ละเล่มมาให้แตกต่างกัน โดยมีทั้งหมด หก เล่ม และหลังจากจบสงครามเนี่ยดาบทั้งหมดนะครับก็ถูกเก็บรักษาไว้ในบ้านของพวกเขาเป็นอย่างดี โดยมีตัวเขานะครับดูแลและฝึกตีดาบกับจิฮิโร่ทุกวัน ซึ่งการที่พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยก็มีเขตอาคมกลางอยู่เพื่อความปลอดภัย แต่ทว่าวันหนึ่งนะครับเวลาอันสงบสุขก็ได้จบลงเพราะสองพ่อลูกนะครับก็ได้โดนบุกโจมตี โดยกลุ่มจอมอาคมอย่างอัครอัคคี ซึ่งพวกมันเนี่ยก็ได้สังหารคุนิชิเกะผู้เป็นพ่อ และแย่งชิงดาบอาคมทั้ง หก ไป นั่นจึงทำให้จิฮิโร่ที่รอดชีวิตนะครับจึงเลือกที่จะใช้ เอ็น เท็น ดาบอาคมเล่มที่ เจ็ด ที่เขากับพ่อเนี่ยเพิ่งตีมันขึ้นมาหลังจบสงคราม และใช้มันในการตามล่าอัครอัคคี และแย่งดาบทั้งหมดกลับคืนมา แบบพล็อตนี้ยังไงมันก็หนังล้างแค้นแบบไอ้นี่มันจอห์นวิกชัดๆเลยนี่หว่า แต่เรื่องนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องราวของการล้างแค้นแบบตรงๆ เพราะระหว่างทางนะครับตัวเอกเนี่ยก็จะได้เจอข้อมูลใหม่ๆ ที่จะเปิดโลกใบนี้และโลกของเขาไปทีละน้อย แล้วมันเนี่ยก็จะค่อยๆเข้มข้นขึ้น และสนุกแบบฉุดไม่อยู่ แต่ก่อนที่จะไปที่เนื้อเรื่องมากกว่านี้นะครับเราต้องกลับมาที่หัวข้อของเราก่อน อย่าง world building แค่ที่เราฟังจากเนื้อเรื่องย่อเนี่ยตอนนี้นะครับเราก็ได้มาแล้ว สาม อย่าง นั่นก็คือหนึ่งนะฮะโลกนี้เป็นโลกที่มีอาคม สอง ครับโลกนี้เนี่ยเคยเกิดสงครามและจบลงแล้ว สาม ครับนั่นก็คือตัวเอกพ่อ สาม ครับก็คือดาบอาคม อาวุธสุดแกร่งประจำเรื่อง โดยโลกที่มีอาคมนะครับก็เปรียบได้ดังโลกที่มีเวทมนต์ไม่ว่าจะเป็นเวทไฟ เวทน้ำ เวทต้นไม้ เวทเคลื่อนย้าย เวทสั่งของ อันนี้ไม่มี คือคนส่วนใหญ่ในโลกนี้นะครับก็จะมีอาคมประจำตัวได้แค่หนึ่งอย่าง คือถ้าคุณจะเป็นจอมอาคมสายไฟนะครับก็ไม่อาจจะใช้อาคมอื่นได้เป็นต้น แต่พวกแบบอาคมพื้นฐานเนี่ยยังใช้ได้นะ สองครับสงครามที่จบไปแล้ว โดยสงครามที่จบไปแล้วนะครับนั่นก็คือสงครามเซเทเมื่อ สิบแปด ปีก่อนที่จะเกิดในเรื่องหลักที่มันจะเป็นสงครามนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสามารถชนะการรุกรานได้ โดยสิ่งที่เรียกว่าดาบฟันวิญญาณที่พ่อของตัวเอกอย่างโรคุฮิโร่คุนิชิเกะเนี่ยเป็นผู้ตีขึ้น ซึ่งในเรื่องก็บอกไว้เลยนะครับว่ามีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละที่ตีดาบอาคมขึ้นมาได้ และตัวเขารวมถึงผู้ใช้ดาบอาคมนะครับก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษ และไหนๆก็พูดถึงดาบอาคมแล้ว ดาบอาคมเนี่ยก็คือดาบที่ตีขึ้นมาจากหินหยาดฟ้า หินที่มีพลังเกินจะหยั่งถึง แต่การทำให้มันเสถียรนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ยากมากๆ และในโลกใบนี้เนี่ยมีเพียงโรคุฮิระคุนิชิเกะเท่านั้นที่สามารถนำมันมาตีหลอมกับเหล็ก และทำให้มันเป็นดาบคาตานะได้ โดยตัวของดาบอาคมนะครับเมื่อผู้ใดได้เปิดใช้งานมันแล้ว จะถือว่าเป็นการทำสัญญาชั่วชีวิตกับดาบอาคม ซึ่งมันหมายความว่าคนอื่นนะครับจะใช้ดาบอาคมเล่มนั้นไม่ได้ จนกว่าเจ้าของเก่าของมันเนี่ยจะไปหวั่น และด้วยเงื่อนไขข้อนี้นี่แหละ มันจึงทำให้เล่นกับสถานการณ์ได้อย่างมากมาย ทั้งความกดดันที่ต่อให้จะขโมยดาบไปนะครับ แต่สุดท้ายพวกอัครอัคคีเนี่ยก็ต้องมากำจัดเจ้าของเก่าก่อนอยู่ดี ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะใช้พลังในการทำจุดประสงค์ของตัวเองได้ และอย่างที่ผมบอกนะครับว่าในเรื่องนี้นั้น มนุษย์เนี่ยจะสามารถมีอาคมได้เพียงหนึ่งอย่างเท่านั้น และดาบอาคมนะครับก็นับเป็นหนึ่งในนั้น นั่นจึงทำให้ผู้ที่ทำสัญญากับดาบอาคมนะครับก็ไม่ต่างกับเป็นเป้านิ่งในการตามล่าของจอมอาคม เพราะในขณะที่ดาบโดนขโมยไปนะครับผู้ที่ทำสัญญาและไม่มีดาบอาคมอยู่ข้างกายเนี่ยก็เป็นแค่นักดาบที่เก่งเฉยๆนั่นเอง แต่แบบในเรื่องนั้นเก่งมากไปหน่อย ฟันลูกกระจอกแบบยับมากๆ และด้วยสถานการณ์ที่มันกดดันแบบนี้เราจึงได้เห็นการวางแผนซ้อนแผนนะครับที่ในเรื่องเนี่ยมอบให้เรา และเราก็ไม่รู้เลยว่าเรื่องเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนกับสถานการณ์ตรงหน้า ในการปะทะกันของฝั่งพระเอกและอัครอัคคี คือมันเพิ่มมิติและแบบแผนของเรื่องได้ดีเลยนะ จากแก่นหลักๆแค่พลังของเรื่องนี้ เพราะว่า world building อื่นๆของเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนโลกไปแบบโลกนินจาแบบนารูโตะหรือโลกที่มีแต่ทะเลแบบวันพีซแต่โลกนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนยุคปัจจุบันนี่แหละทั้งบ้านเมืองแล้วก็การแต่งตัว แต่ระบบพลังของมันนี่แหละที่ทำให้มันเนี่ยแตกต่าง และความเฟี้ยวของดาบอาคมแต่ละอันคือนี่มันดาบฟันวิญญาณชัดๆเลยนี่หว่า สอง เนื้อเรื่องแม้ในช่วงแรกนะครับเนื้อเรื่องมันจะอืดเหมือนกับมาม่าที่ต้มทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงกับการสืบหาตัวผู้สังหารพ่อของจิฮิโร่และการต่อสู้รายทางที่แบบสู้คุยสู้คุยแบบใครทนเล่มหนึ่งไม่ไหวนะก็อาจจะหยุดตรงนั้นเลยก็ได้แต่เมื่อมันถึง fight หลักเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆทั้งจุดประสงค์ของตัวร้ายเนี่ยครับที่มันเริ่มที่จะชัดเจนทีละนิดผ่านแต่ละ fight หรือจะเป็นเรื่องราวเสริมข้างๆทางของเหล่าตัวละครที่เขาเก็บ detail ที่ควรจะเก็บและงำปริศนาที่ไม่ควรจะเฉลยไว้เช่นกันคือกราฟความสนุกและความมันของเรื่องนี้เนี่ยพุ่งเป็นกราฟทองเลยเพราะตั้งแต่เรื่องนี้นะครับเข้าช่วงประมูลดาบหรือช่วงราคุซาอิจิเนี่ยกราฟมันก็พุ่งมาแบบนี้เลยแบบโค่นมันมีการหักเหลี่ยมเฉือนคมมีการวางแผนแก้กันไปกันมาแถมยังมีช่วงพักเบรก slow down นะครับในการสืบหาอะไรต่างๆเรียกได้ว่ามีครบรสทั้ง pace เร็ว pace ช้าคือทำมาได้ดี มากๆเลยนะสำหรับ arc ของช่วงประมูลดาบแถมเนื้อเรื่องของเรื่องนี้นะครับเรียกได้ว่าไม่มีผ่อนแม้ผมจะบอกนะครับว่ามี pace ช้าบ้างแต่ส่วนใหญ่ของเรื่องเนี่ยเหมือนเนื้อเรื่องนะครับจะให้โอกาสเราพักแค่ตอนที่ตัวละครเอกบาดเจ็บเท่านั้นและแบบพักฟื้นแค่ หนึ่งถึงสอง ตอนและตอนนั้นเนี่ยตัวอื่นในเรื่องอ่ะสู้อยู่เว้ยแบบเรื่องนี้มันลุยกันต่อแบบ non stop นั่นจึงทำให้นอกจากช่วงแรกๆนะครับที่มันเหนื่อยๆแบบสู้แต่กับลูกกระจอกและแบบไม่มีใครมาให้ฟันสูสีแต่พอในช่วงหลังนะครับที่ได้บาร์กับดาบอาคมด้วยกันแล้วเนี่ยคือแบบซัดกันมันซัดกันเดือดคือเขาฟันกันเยอะจริงๆนะเว้ยถ้าคุณจะนับศพตัวประกอบตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงปัจจุบันน่ะผมว่ามันนับไม่ถ้วนเลยแหละแถมใน fight ที่ตัวละครมีชื่อสู้กันนะครับแม้ว่าเขาจะดูซัดกันเยอะจริงนะแต่แต่ละ fight เนี่ยคือไม่ยืดเยื้อเลยแบบทุกอย่างจบลงในช่วง timing ที่เหมาะสมและมันทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยเดินไปข้างหน้าแบบในการต่อสู้แต่ละครั้งนะครับเนื้อเรื่องก็เดินของมันตลอดและเป็นการต่อสู้พร้อมไขปมในอดีตของสงครามครั้งนั้นแบบยิ่งสู้นะครับเรายิ่งได้รับรู้อดีตยิ่งสู้นะครับเรายิ่งเปิดโลกในการกระทำครั้งนั้นยิ่งสู้นะครับผมยิ่งอยากให้คุณกดคือการต่อสู้ในเรื่องนี้มันคือการต่อสู้เพื่อค้นหาความจริงของเหล่าวีรบุรุษที่มันเต็มไปด้วยปริศนาที่ตัวของจิฮิโร่และเราคนอ่านเนี่ยจะต้องหาคำตอบของมันให้ได้ในเร็วๆวันแถมเรื่องนี้นะครับยังใส่ประเด็นเกี่ยวกับการรับผิดชอบต่อการฟันและการรับผิดชอบต่อบาปที่ตัวเองก่อคือมันมีอะไรที่ครบรสมากๆคือเข้าใจใช่ปะดาบอาคมมันคือสิ่งที่ทรงพลังมากๆและการครอบครองมันเนี่ยเราต้องแบกรับอะไรหลายอย่างทั้งความกดดันเอ่ยความรับผิดชอบเอ่ยผมชอบประเด็นที่เรื่องนี้เล่นนะว่าวีรบุรุษในสงครามอ่ะสุดท้ายแล้วก็เป็นแค่ฆาตกรที่ฆ่าอีกฝ่ายเพื่อปกป้องประเทศคือมันมีความกดดันและความ dark ของเนื้อเรื่องในนั้นแม้มันจะสอดแทรกด้วยแอคชั่นที่มันสุดๆก็ตามฉะนั้นใครที่ชอบแนวแอคชั่นนะครับแบบซัดกันรัวๆผมว่าเรื่องนี้เนี่ยตอบโจทย์แถมมันไม่ได้มีแค่แอคชั่นนะครับมันยังมีความเข้มข้นของเนื้อเรื่องและเนื้อหาที่มันก็หนักพอสมควรแม้ว่าเวลาบทมันจะแพร่มเนี่ยคือแพร่มกันนานจัดๆแล้วก็แบบแพร่มกันยาวมากๆอ่ะอ่านกันเมื่อยตา คิดว่าจะเข้าออฟตัสอะดิ สาม งานภาพเอาล่ะสารภาพตามตรงนะครับในตอนแรกเนี่ยผมไม่กล้าบอกเลยว่างานภาพเรื่องนี้เนี่ยสวยแบบในตอนที่เราเห็นตอนแรกอะถ้าเป็นผมผมจะเลือกเรื่องที่งานภาพดู clean clean มากกว่าอันนี้ความชอบส่วนตัวแต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมว่าภาพมันเป็นเอกลักษณ์มากๆคือถ้าเราดูแบบผ่านๆหรือเห็นตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะดูเหมือนว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจวาดแต่ถ้าเราดูดีๆแล้วเขาเนี่ยใส่ใจในทุก detail ถ้างานภาพพื้นหลังนะครับเอฟเฟกต์ระเบิดเอฟเฟกต์อาคมคือมันดูใส่ใจอะแล้วก็ถูกวาดมาอย่างมี detail และทำออกมาได้ดีนะแบบเอฟเฟกต์ skill มันดูระเบิดระเบ้อแล้วก็ดูเท่ในเวลาเดียวกันแบบมันทำให้ผมยิ่งอ่านไปอ่านไปนะครับมันกลับกลายเป็นว่าผมเนี่ยดันชอบภาพของอาจารย์แกไปเลยคือมันเน้นเฟี้ยวอะโดยเฉพาะมุมกล้องในการแอคชั่นนะครับที่บอกได้เลยว่าทำคนกำกับแอคชั่นเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยปาดเหงื่อแบบแต่ละท่วงท่าแต่ละมุมแต่ละ fight คือเขาเนี่ยทำออกมาได้ create แถมยังเท่สุดๆคือไม่เบียวให้มันรู้ไปอะแบบยืนแอ่นตัวถือดาบ act อย่างเงี้ยถามจริงและโดยเฉพาะไอฉากตาปลานะครับคือไม่รู้ว่าทำทำไมแต่โคตรเท่ไอ้คือผม get นะว่าตัวละครเนี่ยต้องส่องไปดูว่ามีใครสู้อยู่ข้างนอกหรือเปล่าแต่แบบเราเห็นมันสองครั้งติดกันอะแบบเออชอบก็ได้ก็ก็เท่ดี คือเรื่องนี้นะครับมันฟันกันศาสตร์แบบไม่มีกักคือเลือดนองทุกสองหน้าอวัยวะขาดว่อนเป็นว่าเล่นคือมันจะเน้นความมันและความเดือดนะครับผ่านมุมมองการวาดแอคชั่นของอาจารย์ที่มันเป็นเอกลักษณ์มากๆและมันทำให้เราเนี่ยได้อ่านไปเพลินๆพร้อมกับเสพมุมวาดของอาจารย์ที่แบบแค่ดูก็เพลินแล้วจริงๆนะผมว่าแม้สำหรับผมนะครับจะติดว่าบางฉากเนี่ยมันเร็วไปก็เหอะแบบอาจารย์ชอบวาดตัวละครวาร์ปนะครับแบบไปซัดแบบเร็วๆเลยแต่แค่นี้ก็เดือดสุดๆแล้วข้อที่ สี่ ตัวละครคือไอการออกแบบตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยผมว่าอาจารย์แกเน้นเท่ว่ะอ่ะเรามาดูกันพระเอกขรึมนะครับจิตใจแน่วแน่ไอ้นี่ไม่นับแล้วตัวละครอื่นๆเนี่ยก็ออกมาเท่หมดแบบมันดูเฟี้ยวในหลายๆตัวละครคือจะเรียกว่ายังไงเดียทุกตัวละครมันมาขรึมมาเท่หมดแบบพวกปัญญาอ่อนก็มีนะแต่น้อยอย่างคุณชิบะเงี้ยมาตบมุกเป็นลูกคู่บ้างทำนู่นทำนี่ปัญญาอ่อนบ้างแบบตัวเนี้ยคือตัวละครสไตล์โกโจเป็นพี่เลี้ยงกวนตีนแล้วก็เก่งแบบตัวละครในเรื่องนี้นะครับบางตัวมันก็ทั้งเท่ทั้งฮาแบบมันได้ feel กินธรรมะเบาๆประมาณว่าถ้าในสถานการณ์ซีเรียสนะครับตัวละครเนี่ยมันก็ยังคงกวนประสาทและก็ติงต้องอยู่บ้างในบางตัวผมยกตัวอย่างเลยละกันคุณซามูระนะครับผู้ถือครองดาบอาคมคือแกเนี่ยเป็นคนที่เท่มากๆแบบจริงจังอะพูดเรื่องแต่ละเรื่องคือจริงจังเอาจริงสุดๆและเลื่อมใสในพุทธศาสนาเอาล่ะพนมมือโดยคุณซามูระนะครับเป็นคนตาบอดเพราะตัวเขาเนี่ยฟันตาตัวเองเพราะไม่อยากเห็นภาพคนที่ถูกฟันและทำให้ประสาทรับรู้เนี่ยเฉียบแหลมแต่พอวันถัดมานะครับหลังจากที่ลุงแกเนี่ยเฉือนตาตัวเองลุงแกเนี่ยก็ดันอยากดูหนังสือโป๊แบบตอนแกสู้มันโคตรเท่เลยนะแบบหลับตาแล้วก็ชักดาบเพื่อให้ประกบกับฝักดาบเพื่อได้ยินเสียงสะท้อนแล้วก็ฟันศัตรูทั้งที่ตาบอดแต่แบบเราก็ไม่สามารถลบภาพแกถ่างตาบอดๆดูหนังสือโป๊ไปได้แล้วไง get ใช่ปะตัวละครมันเท่นะแต่ก็มีความปัญญาอ่อนของมันในแต่ละตัวคืออาจารย์เขานะครับออกแบบตัวละครเด่นๆได้ดีนะส่วนพวกตัวรองๆตัวประกอบเนี่ยอันนี้ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างศัตรูในสองเล่มแรกนะครับที่แบบว่าเฉยๆมากๆ plain ๆจัดๆแบบบางคนคือผมก็งงๆบ้างอ่ะคือหน้าตามันคล้ายกันเกินแต่พวกตัวหลักๆแบบศัตรูหลักบ้างแล้วก็พวกหลักของตัวเอกบ้างคือดีครับแบบเท่แล้วก็เบียวซึ่งสิ่งที่น่าเสียดายเพียงเรื่องเดียวของตัวละครในเรื่องนี้นะครับและมันเป็นเหตุผลที่ผมมองว่าอาจจะเพราะอย่างนี้นี่แหละจึงทำให้เรื่องนี้เนี่ยยังไม่ติดอันดับ top ขนาดนั้นอันนี้แซวเล่นก็คือเรื่องนี้ยังไม่มีตัวละครให้เราซิมทำไมไม่ดูนุเอะเป็นตัวอย่างเนี่ยเรื่องที่มีตัวละครให้ซิมแล้วได้ดีแม้อันดับจะไม่ดีก็เถอะแบบเรื่องนี้นะครับมันก็มีตัวละครสาวๆในเรื่องนะแต่มันไม่มีตัวไหนโดนใจผมเลยอ่ะคือเจ๊ที่ใช้กระดูกเพลิงก็เท่ดีหรอกแต่นิสัยเจ๊นี่หนักไปหน่อยหรือน้องที่อยู่ในตอนแรกบทก็จางๆผมจำชื่อไม่ได้แล้วด้วยซ้ำอ่ะคือมันสู้เจนูเอะไม่ได้อ่ะและข้อห้าข้อสุดท้ายมันเบี่ยวคือผมต้องสรรหาคำไหนมาบอกกันอีกกับการชักดาบออกมาแล้วพูดชื่อดาบหรือชื่อ skill และฟาดฟันกันไหนได้ชุดแต่ละคนนะครับที่มันดำดำและก็ดำอันนี้หลุดมาจากเพลงยังดำหรือเปล่าเสือดำเสือดำเสือดำทำไมมันออกเสือดำวะแบบคนในเรื่องนี้นะครับถ้าคุณไปดู character design หรือหน้าสีตรงหน้าปกเนี่ยคือชุดดำไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนี่นี่ Men in Black หรือเปล่าครับเพราะพวกศัตรูลูกกระจอกนะครับมันก็คือมาเฟียยากุซ่าใส่สูทดำในงานประมูลคนก็ใส่สูทดำตัวเอกก็ใส่สูทดำผมว่าอันนี้ Men in Black สี่ว่ะคือมันมีแค่คุณชิชิบะเลยมั้งที่ใส่ชุดขาว
จิจิบะไหน มีแต่ชิบะ
คือขนาดปลาทองอ่ะชื่อก็บอกอยู่ว่าปลาทองปลาทองพระเอกมันยังมีคุโระที่เป็นตัวสีดำเลยอ่ะคือแบบเออจานคงชอบสีดำจริงๆอ่ะแต่นี่แหละมันคือความ unique และแบบพลังของพระเอกอ่ะ เอ็น เท็น ชื่อไทยอะไรวะ ห้วงสวรรค์โคตรเท่โคตรเบียว ชื่อห้วงสวรรค์แต่ออกมาเป็นปลาทอง สาม ตัวที่มีเอฟเฟกต์ต่างกัน ทั้งคุโระอากะ นิชิกิอ่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าพลังมันทำอะไรบ้าง อาจจะมีโปรไฟล์เรื่องนี้ในอนาคต เพราะอ่านแล้วแบบถูกใจจัด และแบบตัวละครอื่นๆก็เท่มาก ออกแบบอาคม อาคมบางอันอาจจะดูธรรมดานะ แต่ที่ใช้แล้วเบียวนี่คือเบียวมาก อย่างคุณชิบะนะครับที่วาร์ปไปไหนมาไหนได้ หรือดาบอาคมเล่มอื่นๆ ที่บอกเลยว่าเอฟเฟกต์นี้อลังการสุดๆ คือถ้าใครชอบแอคชั่นมันๆเดือดๆนะครับ เอฟเฟกต์พลังเวอร์ๆผมว่าเรื่องนี้เนี่ยตอบโจทย์เลย แถมเรื่องนี้นะครับยังพาคุณไปไขเรื่องราวในอดีต พร้อมๆ กับตัวละคร ที่แม้ว่าบางบทพูดตอนอธิบายเนี่ยมันอาจจะยาวหน่อย แต่มันก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นและรู้จักโลกของคากุระบาจิมากขึ้น แม้เรื่องนี้นะครับอาจจะยังไม่ได้ perfect และมีข้อเสียเล็กน้อยให้ติติ่ง แต่มันก็คือมังงะที่สนุกและดีพอให้เราได้อ่านเพลินๆ พร้อมกับสนุกกับฉากแอคชั่นของมัน แม้ข้อเสียหลักๆที่ผมไม่ชอบเรื่องนี้อย่างหนึ่งคือมุกมันโคตรแปลกแบบไอ้จังหวะฮาได้ก็ฮานะ แต่บางจังหวะเนี่ยฝืนไปหน่อยไม่หน่อยอะไรเยอะเลย นอกจากนี้ก็มีการดำเนินเรื่องแปลกๆในช่วงแรกที่เล่าสลับแล้วมันแบบรู้สึกขาดตอน แต่ท้ายที่สุดนะครับเรื่องนี้มันก็เข้าที่เข้าทางของมัน และผมว่านี่ก็เป็นมังงะอีกเรื่องที่สายแอคชั่นควรจะอ่าน และควรลบภาพจำมีมในช่วงแรกได้แล้ว ไม่งั้นเนี่ยคุณจะพลาดของดีที่พี่ครับทำอนิเมะสักทีเหอะอ๋อมีข่าวลือแล้วนี่หว่า ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปรีวิวแบบจัดเต็ม คือไม่รู้ว่าผมพูดเนื้อหาเยอะเกินไปหรือเปล่านะ แต่คิดว่าก็พูดกักไว้พอสมควรนะ แล้วก็อยากแนะนำในท่อนที่แบบอยากแนะนำจริงๆ ในคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้ footage อะไรมากมายนัก เดี๋ยวโดนชูเอชาเล่นอีก ก็จะพยายามตัดให้มันสนุกเท่าที่มันจะสนุกได้แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะฮะขอบคุณ member ทุกคนที่สมัครเข้ามาจริงๆ อยากให้ผมรีวิวมังงะหรืออนิเมะเรื่องไหนบอกมาได้เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเป็นสายอ่านมังงะมากกว่า ก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่รับชมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม